คุณหมอคะ ยกกระชับเครื่องไหนก็ได้จริงไหมคะ
<laughs> ต้องบอกเลยว่าไม่จริงนะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องมีระบบการทำงานที่ต่างกันมากเลยครับ จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องการยกกระชับเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการยกกระชับมีการทำงานหลายชั้นด้วยกัน ซึ่งคนไข้แต่ละคนน่ะจะต้องการแตกต่างกันมากเลยครับ และแต่ละบริเวณของผิวเนี่ยก็จะมีความต้องการในการยกกระชับที่ต่างชั้นกันด้วยครับอันดับแรกเลยนะครับ ถ้าต้องการในการดีไซน์รูปหน้า ยกกระชับหน้า แล้วก็ทำให้เกิดรูปหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปจำเป็นที่จะต้องลงไปในชั้นลึกถึงชั้น SMAS หรือว่าเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งเป็นชั้นที่คุณหมอศัลยกรรมเนี่ยเขาใช้ในการผ่าตัดดึงหน้าขึ้นมานั่นเองครับ ถ้าเป็นในกลุ่มนี้จะแนะนำให้เลือกเครื่องที่มีความแม่นยำ ถ้าสามารถสแกนผิวแล้วก็มองเห็นได้นะครับ จะเป็นการปล่อยพลังงานลงไปในจุดที่เราต้องการจริงๆครับ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากในเรื่องความแม่นของพลังงาน อุณหภูมิต้องขึ้นนะครับ ถึงประมาณ 60-70 องศา ถึงจะเกิดการดีไซน์ที่เหมาะสมได้ครับ ส่วนการยกกระชับอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือยกกระชับในชั้นผิวด้านบนครับ เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราต้องการนะครับกำจัดผิวส่วนเกินหรือผิวที่มันยืดออกมา ปกติแล้วเราจะเลือกเครื่องมือที่ต่างออกไปเลยครับ เพราะว่าในกลุ่มนี้เราต้องการเครื่องมือที่ปล่อยพลังงานแบบทั่วๆนะครับ อาจจะไม่ใช่โฟกัสก็ได้ครับ เป็นลักษณะของพลังงานที่กว้างนะครับ อาจจะเป็นลำนะครับของคลื่นเสียง หรือว่าเป็นลักษณะของพลังงานที่มาเป็นมวลก้อนใหญ่ๆนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องเลือกเครื่องมือที่มีความแม่นยำแล้วก็เก่งในชั้นผิวด้านบน มีหลักฐานว่ากระตุ้นคอลลาเจน อีลาสติน และก็ไฮยาลูรอนิกได้จริงครับ จะเห็นเลยว่าคนไข้แต่ละคนต้องการต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ข้อคิดไว้ว่าเวลาเลือกทำอะไรอย่ามุ่งไปที่ชื่อเครื่องอย่างเดียวครับ ปรึกษากับคุณหมอบางครั้งนะครับ การยกกระชับที่ดีที่สุดของคุณ อาจจะต้องประกอบไปด้วยเครื่องมือหลาย ๆ เครื่องอย่างละนิดละหน่อยในแต่ละบริเวณก็ได้นะครับ